Wolves hit the ground, we break the silence on the battlefield. There's no
แล้วเจอกัน
alliance. Night vision scopes bring the violence.
อ้าวพี่บอม ไอ้เหี้ยวะ
Stealth moves quick for defiance.
แล้วนายเจตนา
Smoke grenades popping, clouds are lifted. Skills we got are finally gifted. Unseen ghosts through shadows drifted.
ตลก
With each kill, our spirits are lifted. Smoke grenades popping, clouds are lifted. Skills we got are finally gifted.
โอ้กูจะ เล็งใครดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Unseen ghosts through shadows drifted. With each kill, our spirits are lifted. Ops at midnight, break the chains. Load our guns and take no names.
เอากองทัพกูใครเรียก กองกูด้วยกูด้วย
Victory sweet, but so are the pains. Glory served through fire and flames. Blazing trails by the enemy's breach. Silent whispers of a radio speech.
คือของดี กล่อง กล่องแม่งดี
Missions accomplished, goals we reach. On the knife's edge, we're sharp and teach. No time to rest under the moon.
โอ้โหโคตร สกัดดาวรุ่งเลยโอ้โห
Reload clicks, the battle resumes. Every step an electric tune. Survival's hymn, an endless bloom.
เฮ้ยผม24
Ops at midnight, break the chains.
kill streak แล้วว่ะ
Load our guns and take no names. Victory sweet, but so are the pains. Glory served through fire and flames.
สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งครับ ในที่สุดนะครับผมก็ได้เล่นสักทีนะครับ Black Ops 6 นะครับผม เนื่องจากว่าวันแรกเนี่ยช่วง Early Access เนี่ย ผมไม่ได้เล่นเพราะว่าผมไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยได้กลับมาเล่นเวลาปกตินะครับวันศุกร์แทนนะครับ อันนี้นะครับก็จะไปเล่าให้ฟังนะว่า first impression กับเกม Black Ops 6 เนี่ยมันเป็นไงบ้างแล้วมันต่างกับ Beta ยังไงนะ อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมเห็นเลยเนี่ยคือ ภาพอะไรเงี้ยชัดขึ้นนะ รู้สึกว่ามันไม่เบลอเหมือนตอน Beta แล้วก็เรื่องของเสียงเนี่ย ถ้าคุณเข้าไปปรับไอ้ ซุปอะไรนะ ที่มันเป็นแบบ super audio อะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ผิดขออภัยด้วย เอออันเนี้ยมันจะทำให้เสียงเท้าของศัตรูแบบได้ยินดีขึ้นมากๆเลย แล้วซึ่งผมบอกได้เลยนะว่า ภาค Black Ops 6 เนี่ย เสียงเท้าดีที่สุดใน ซีรีส์ Call of Duty ที่ผมเคย เล่นมาเลยนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ first impression อีกเรื่องหนึ่งคือที่ต่างจาก Beta เนี่ยคือเรื่องของ Aim Assist นะครับผม คือ Aim Assist เนี่ยตอนนี้จากที่ก่อนหน้านี้ถ้าเราอยู่ระยะใกล้กับศัตรูมากๆ อย่างเช่นใกล้กว่า 3 เมตรเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Aim Assist จะหายใช่ไหมสำหรับคนเล่นจอยเนาะฉะนั้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าเหตุการณ์แบบ ว้าวอะเหตุการณ์แบบว้าวแบบว้าวว้าวเป้าอะไรเงี้ย เพราะมันไม่มี Aim Assist ช่วยดึงเนิร์ดไง คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้ Aim Assist มีทุกระยะละเพียงแต่ว่ายิ่งใกล้เนี่ย Aim Assist จะยิ่งอ่อนนะมันจะเป็น gradual อะไรสักอย่างอ่ะ แต่ถ้าระยะไกลระยะไกลออกมาเงี้ย Aim Assist ก็จะทำงานปกติ 100% นะครับซึ่งอันนี้ผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับผมค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของพวก UI ใหม่อะไรอย่างนี้ที่ผมรู้สึกว่าลื่นขึ้นนะครับผม ในส่วนของบั๊กนะตอนนี้นะครับมีนิดนึงครับก็คือเวลาหาห้องมันจะชอบขึ้นว่า waiting for relay นะครับผมซึ่งอันนี้ ก็น่าจะเป็น minor bug เนอะผมว่าน่าจะแก้ได้ด้วย patch เดียวไม่น่ามีประเด็นหรือปัญหาอะไรมากนะครับโดยรวมนะครับผมเกมนี้นะครับ first impression เนี่ย ค่อนข้างดีเลยนะครับผม แผนที่นะออกจะเล็กไปนิดนึงใครที่ไม่ชอบบวกกันแบบรัวๆเร็วๆหรือรู้สึกว่าเกมมันเร็วไปนะครับผมบอกตรงเลยว่าอาจจะไม่ชอบกันนะครับเพราะว่า หลายๆ map เนี่ยที่ผมได้ลองมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็น map เรียกได้ว่าเป็น small size แล้วกัน หลักๆที่ผมเล่นเนี่ยมีแต่ small กับ medium size นะครับผมฉะนั้น ไอ้พวก big size อะไรเงี้ยแบบแผนที่ใหญ่ๆ อย่างเช่นใน Modern Warfare 3เนี่ยก็อาจจะไม่เจอหรือเจอน้อยกว่านะครับผมในขณะที่ด่านใครที่ชอบแบบบวกกันไวๆด่านเล็กด่านกลางอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคเลยอย่างผมก็โอเคครับชอบชอบครับผมส่วนใหญ่ก็คือชอบนะผมชอบด่านมากกว่าด่านใน Modern Warfare 2 ซะอีกนะครับ Modern Warfare 3 ก็ดีกว่า Modern Warfare 2 แต่อันเนี้ยเรื่องของ map อะอันนี้ผมว่าดีกว่าทำได้ดีกว่านะครับผมเรื่องการ play อะไรอย่างงี้คือดีมากเลยนะครับผมก็คือดีตามมาตรฐานของ Call of Duty นะครับผม มี Omni Movement นะครับหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ Omni Movement เรื่องของการขยับ ซ้ายขวาหน้าหลัง 4 direction นะครับผม อันนี้หลักๆวันนี้ในคลิปนี้นะครับผมก็จะไม่ได้มารีวิวตัวเกมนะครับเนื่องจากว่าผมใช้เวลากับมันน้อยไปนะครับน้อยมากเกินไปกว่าที่จะ มันมาแบบมารีวิวนะครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็น impression มากกว่าเป็นแบบแว็บแรกนะครับที่รู้สึกนะแล้วก็ผมรู้สึกว่า 20 เลเวลแรกเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ struggle มากทรมานมาก เนื่องจากว่า ผมไม่มีอุปกรณ์หรือว่าไม่มีแบบของอะไรเลยที่มันแบบสำคัญอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอบอกอีกทีนึงว่า ถ้าสมมติว่าคุณจะ prestige สิ่งที่ควรจะ unlock เนี่ยคืออะไรนะครับผมอันนี้สำคัญ นะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังขาดหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่น Ghost นะครับผม อย่างเช่น Silene นะ ที่ยังไม่ได้นะ อย่างเช่นพวก perk Wild Card ที่มันแบบสามารถใส่ได้ 4 perk อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างดีและได้เปรียบเลย นะ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าก็โอเค ผมมาเล่นช้ากว่าชาวบ้านเขาประมาณวันหนึ่งก็อาจจะต้องปรับตัวเพิ่มนิดนึงนะครับผม ผมเล่นประมาณนะฮะ8ตาแรกค่อนข้างที่จะทรมาน เนื่องจากว่าโดน UAV ศัตรูส่องแล้วก็ โดน SBMM หนักมาก จนกระทั่งผมเริ่มปลด Ghost นะครับผม ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องปรับก็คือเรื่องของ Ninja perk Ninja นะครับ ที่แบบว่าอยากได้เหมือนกัน ตอนนี้ยังไม่ได้ก็คือ ถ้าเจอศัตรูที่แบบเป็นสายดักฟังเสียงเท้าเนี่ยก็อาจจะ สู้ยากหน่อย นะครับ ส่วนเรื่อง SBMM ก็ตึงเหมือนเดิมครับผม ถ้าเล่นคนเดียวนะ ถ้าใครที่ไม่อยากเจอ SBMM ตึงๆ ผมแนะนำให้ทีม 6 เลย เพราะว่า มันจะ ผมรู้สึกว่ามันจะ SBMM มันจะน้อยกว่าหน่อย เพราะว่ามันหาคนที่ ทีม 6 ด้วยกันไม่ได้ ถ้ามันหาไม่ได้มันก็จะเอาใครก็ได้เข้ามานะครับผม แล้วนอกจากนี้มันจะยังช่วยให้คุณชนะบ่อยมากกว่าแพ้อีกด้วยเนื่องจากว่าเล่นเป็นทีมดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอน นะครับ เรื่องของ Kill Streak นะครับ ตอนนี้ผมยังปลดล็อกได้ไม่หมดนะครับ ก็ยังบอกไม่ได้ว่าดีหรือเปล่านะครับ จากที่แต่ว่าที่มันมีให้อยู่เนี่ย ล่าสุดที่ผมปลดมาเนี่ยค่อนข้างห่วยแตกเลยนะครับผม ทั้ง RCXD เลยผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับ แล้วก็ไอ้จรวดที่มันยิงแล้วบังคับทิศทางได้ อันนี้ก็กิมมิค เฉยๆ นะครับ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเรื่องของโหมด theater นะครับ ซึ่งมันจะสามารถทำให้ผม อัดคลิปหรือว่าทำวิดีโอได้ในมุมมองที่แตกต่างออกไปนะครับผม อย่างเช่นต้นคลิปเนี่ยที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ย อันนี้ก็คือผมใช้ theater เข้ามาช่วยนะครับสำหรับใครที่สงสัย นะครับ theater เนี่ยมันคือโหมดที่เหมือนกับ replay ถ้าใครเล่น Overwatch เนี่ยจะรู้เลยว่ามันจะมี replay แล้วที่สำคัญเลย คุณสามารถจับคนโกงได้ที่นั่น เพราะเราสามารถไปดูไปส่อง movement หรือว่าการเล็งของฝั่งศัตรูหรือคนที่เราสงสัยได้แล้วถ้าเราเจอปุ๊บเราสามารถ report ได้เลยแล้วว่าเอาเก็บไปประจานหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ฉะนั้นผมว่าใครที่คิดจะโกงภาคเนี้ย คือคุณต้องโง่มากๆ <laughs> โดนแบนแน่ๆอะไรอย่างงี้นะ แล้วเห็นเขาก็มีปรับพวกเรื่องของกลโกงใหม่อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือ first impression นะครับ ที่ผมเล่นมาทั้งหมดประมาณ 3 ชั่วโมงนะผม โดยรวมก็คือถือว่าชอบแล้วก็สนุกมากนะครับ ยิ่งเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกนะครับ โอเคครับ หลักๆวันนี้นะเป็นแค่น้ำจิ้มเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นไปดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ แล้วถ้าผมมีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับผมจะมาลง ให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับ ก็หากใครชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดตามไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมีคลิปดีๆเกี่ยวกับเกม Black Ops 6 มาอีกแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ Arc TJX ไปแล้วครับ สวัสดีครับ